คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะทุกคน มาปอกมะม่วงสุกค่ะ อันนี้ก็คือมะม่วงที่เราไปสอยมาจากต้นนะทุกคน นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากทุกคน เราเอาเข้าตู้เย็นไว้นะ ไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้นะทุกคน มะม่วงมันเนี่ย เสียงลมพัดนะทุกคน ลมพัดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าพายุอะไรเนาะ แต่มาแบบเบาๆ โอเคค่ะทุกคน มาแบบแรงๆ นี่ก็ไม่ไหวนะ ข้าวของปลิวหมด สวัสดีหนึ่งคนดูค่ะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะทุกคน มาปอกมะม่วงสุกค่ะ สอยมาจากต้นนะทุกคน แล้วก็คือลูกแก่แล้วล่ะค่ะทุกคน เอามาพักไว้หลายวันแล้วก็สุกค่ะ ตรงก่อสร้างนะทุกคน เมื่อเช้านี้แบบว่าฝุ่นปลิวกระจายเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือลมพัดนั่นเองเนาะ อาจจะพัดทรายพัดปูนที่พี่ๆ เขาเทไว้อะทุกคน แบบว่า โอ้โห ลมธรรมชาติอะเนาะ ก็ว่าไม่ได้ค่ะทุกคน ฝนจะตก แดดจะร้อนหรือว่าพายุจะเข้า เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะ นอกจากรับมือแล้วก็ทำใจเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน ตอนเย็นก็ได้ไปช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ ในซอยมีตลาดนัดค่ะทุกคน ชอบไปตลาดนัดมากเลยค่ะ มีทุกอย่าง โอ้ ของกินของใช้ของสดของแห้งนะทุกคน เสียดายอย่างเดียว ไม่มีตังค์เยอะนั่นเองค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อเยอะ ซื้อแต่พอกินค่ะ ซื้อตามงบ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคน สวัสดีสามคนดูค่ะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ หลายคนก็ทำงานด้วยเนาะ หลายคนก็อาจจะว่าง บางคนก็อาจจะไม่ว่างเนาะ ใครว่างก็คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันได้ค่ะทุกคน เมื่อเช้านี้ลงคลิป อะไรนะ ปอเปี๊ยะไส้หมูแดงค่ะทุกคน พอนึกถึงไส้หมูแดงแล้วไปพิมพ์คำว่าซาลาเปาเฉยเลย เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อไม่ใช่ซาลาเปา แต่ว่าเป็นขนมเปี๊ยะไส้หมูแดง เห็นครั้งแรกแล้วก็ได้กินครั้งแรกค่ะทุกคน ที่ร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ หมูแดงสมชื่อค่ะ สีแดงเลย อ้อทุกคน ลูกเดียวกันแต่ว่าสีจะต่างกัน อันนี้จะสุกเข้ม ทางนี้จะกำลังมันมาเรื่องไงทุกคนนี่ค่ะ ไม่สุกจนเกินไป มาหั่นดูก่อน ลูกใหญ่มาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาขาวๆนี่ออก สวัสดีค่ะทุกคน มาปอกมะม่วงสุกกันค่ะ เดี๋ยวจะปอกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่า เย็นนี้จะมีข้าวเหนียวมะม่วงไหม ก็จะซื้อแต่ข้าวเหนียวละค่ะทุกคน ถ้ามีนะ เพราะว่าบางครั้งเราไป เจ้าของร้านเขาก็ไม่มาก็มีค่ะ เรามีมะม่วงสุกแล้วเราก็ซื้อข้าวเหนียวมา เพราะว่าข้าวเหนียวอร่อยอยู่แล้ว ข้าวเหนียวกะทิแล้วก็ถั่ว อันนี้เดี๋ยวมาชิม อันนี้ลูกหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวลองชิมดู ได้อะไรทานข้าวเที่ยงกันทุกคน บางคนก็ว่าง บางคนก็ทำงาน บางคนก็ไม่ได้หยุดงาน เราก็ไม่ได้หยุดค่ะทุกคน ไม่มีวันหยุดจ้า ทำงานทุกวันค่ะ มีงานเยอะดีกว่าไม่มี ได้เงินเดือนน้อยดีกว่าไม่ได้เลย เอาไปปลูกนะทุกคน จะขึ้นไหม นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว นี่น่าจะมี ถ้าจะกินกับข้าวเหนียวอะ ต้องสุกเยอะๆ นิดนึง อันนี้เขียวๆ อยู่ก็มี เดี๋ยวหั่นออกก่อน ถ้าได้ข้าวเหนียวมาก็ เดี๋ยวค่อยมาหาชิ้นที่สุก มันถึงจะอร่อย ถ้ากินแบบมันๆ มันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่ กินข้าวเหนียวมะม่วงต้องแบบว่ามะม่วงสุก แบบนิ่มๆ อะเนาะทุกคน ถ้าแบบกำลังมันๆ นี่ก็คือ <laughs> ก็ได้อยู่ แต่ว่า ข้างในอะสุกอยู่ ข้างนอกก็คือยังมันๆ อยู่ กำลังมัน อันนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้ ก็คือเรานั่นเองค่ะ ที่จะกิน นี่ค่ะทุกคน อันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ มะม่วงสุกจ้า ตอนนี้ก็หมดต้นแล้วนะทุกคน มะม่วงต้นในบ้านหมดแล้ว หมดละดอกมานิดนึงแล้ว แต่กว่าจะโต น่าจะนานอยู่ ก็มีเอาจากต้นบ้าง มีซื้อที่ตลาดบ้างค่ะทุกคน กินผลไม้ตามฤดูเนาะ มีอะไรก็กินไปค่ะทุกคน เดี๋ยวจะปอกอีกลูกหนึ่ง คือมันสุกหมดแล้วอะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ลูกใหญ่มาก แต่อันนี้น่าจะยังไม่สุกเท่าไหร่นะ หรือไง อาจจะสุกแล้วแหละ อันนี้ไม่ได้เสียนะทุกคน ก็คือตอนที่อยู่บนต้นน่ะ อาจจะยางเนาะ ยางมันหยดลงมาแล้วติด ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ถ้าปอกออกแล้วก็จะ นี่จะเป็นแบบนี้ แค่ติดข้างนอกเฉยๆ วันนี้ลมพัดแรงมากค่ะทุกคน พัดตั้งแต่เช้าแล้ว พายุฤดูแล้งอะ ถ้าอยู่บ้านเราก็ฝุ่นตลบเลยล่ะค่ะทุกคน อากาศแห้งเนาะ ดินแถมถนนแบบว่ายังไม่ได้เทปูนลงเลยอะทุกคน ฝนเยอะ เด็กๆก็เป็นหวัดเป็นไอ ผู้ใหญ่ก็เป็น เป็นหลายอาทิตย์แล้วก็ยังไม่หายเลย ให้กินยาด้วย หลานน้อยอะทุกคน แม่ก็ให้กินยาทุกวัน ก็ยังไม่หาย เพราะว่าฝนมันก็มีทุกวันนะ แถมยังชอบเล่นดินด้วย วัยกำลังซนค่ะทุกคน วัยกำลังน่ารัก กำลังดื้อ 1 ขวบ 5 เดือน 6 เดือนแล้วค่ะทุกคน เดินคล่องแล้วแต่ยังพูดภาษามนุษย์เหมือนเราไม่ค่อยได้ ได้แต่มนุษย์ต่างดาว อีกหน่อยก็พูดได้แล้วล่ะ เนี่ยทุกคน สวยน่ากิน อันนี้ก็เหมือนกัน มีทั้งตรงที่สุกมากก็คือข้างใน ข้างในก็คือสุกมาก นี่ทุกคนสีสวยนะ มะม่วงพันธุ์นี้จะประมาณนี้ค่ะทุกคน จะสุกประมาณนี้ เนี่ยสีสวยน่ากินนะ ต่อให้ไม่มีข้าวเหนียวเราก็กินเปล่าๆแล้วค่ะทุกคน ถ้ามีข้าวเหนียวเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ถ่ายคลิปลงคลิปก็ ยอดวิวหลัก10 20ก็เอาค่ะทุกคน ก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ หลายเดือนหลายปี10 ปี 20 ปี ได้หลักพันวิวก็ยังดีนะทุกคน ก็ลงไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เราก็เอาเท่าที่เรามีเนาะ เท่าที่เรามีเท่าที่เราทำได้ค่ะ เห็นคนอื่นเขาได้เยอะก็เป็นโชคดีของเขาไปเนาะ เราได้เท่านี้เราก็เอาเท่านี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อสวยนะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นค่ะทุกคน เราเห็นเขาได้เยอะก็ยินดีกับเขาด้วยค่ะ แล้วแต่โชคแต่ดวงใครมันค่ะ แล้วแต่บุญวาสนา ต่อให้คลิปเราดีคลิปเราปัง แต่ว่าไม่มีคนดูก็เท่านั้นล่ะค่ะ ขนาดบางคนน่ะ เขาถ่ายคลิปเล่นเกม เขาก็ยังได้ยอดวิวเป็นพันก็ยังมีนะทุกคน มันก็แล้วแต่ละคน ทำคลิปเหมือนกัน บางทียอดวิวยอดผู้ติดตามก็ไม่เหมือนกันค่ะ ได้ไม่เท่ากัน อันนี้คือ2ลูกค่ะทุกคน ก็คือเต็มกล่องใหญ่เลยนะ ไม่ใช่กล่องเล็กนะ กล่องใหญ่เลยนะ เราจะเอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เอาไว้รอข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเหนียวก็กินเปล่าๆถามว่าลูกใหญ่ไหมนี่คะทุกคน อันนี้ก็คือแกนมะม่วง โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ค่ะ ใหญ่มาก แกนมะม่วง สองลูกนี่น่าจะได้โลกว่าเลยนะทุกคน ลูกมะม่วงนะ อันนี้ก็คือกินไปด้วยนะ กินไปด้วยปอกไปด้วยนะ ยังได้เท่านี้นะ เนี่ย อันนี้ก็คือที่มาจากแกนมะม่วง รสชาติไม่หวานมากค่ะทุกคน ถ้ากินแบบกำลังมันๆนี่ก็คืออร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เราก็กินด้วยปอกด้วยค่ะ จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็คืออร่อย เราต้องเอาไปล้างก่อน เพราะว่าใส่มะม่วงไปแล้วอะทุกคน นี่ค่ะ มาทานมะม่วงสุกกันจ้าทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาข้าวเหนียวมาก่อน ร้านเขาจะมาไหมเท่านั้นนะคะ บางวันร้านข้าวเหนียวมะม่วงมาแต่หามะม่วงสุกไม่เจอ ไม่มี มันอาจจะหมดฤดูมะม่วงสุกเนาะ มันก็แล้วแต่ค่ะทุกคน ถ้าถึงเวลาฤดูมะม่วงสุก ก็จะหาซื้อง่ายหน่อย อร่อยอยู่ทุกคน อย่าดูเยอะค่ะทุกคน อย่าดูเยอะ อย่าจับเยอะ จับไปจับมากินหมดกล่องนี้ได้เลยนะ หมดกล่องครึ่งกล่องได้เลยนะทุกคน ถ้านั่งมองเฉยๆ ก็นั่งมองไม่ได้ค่ะทุกคน ล่อตาล่อใจมาก ล่อความอยากกินมากค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่มาดูในไลฟ์สด แล้วก็ดูย้อนหลังให้เนาะทุกคน คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ ใครที่แบบว่าอยากเพิ่มเพื่อน อยากเพิ่มผู้ติดตามก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคน สวัสดีค่ะ เพลงกรีดร้องผ้าห่มในบ้านของคน หรือว่าแปลมาเนาะทุกคน อาจจะเป็นเพื่อนๆ ต่างประเทศหรือเปล่าเนาะ อาจจะแปลมาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันได้ค่ะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากเพิ่มเพื่อน อยากแลกผู้ติดตามก็แลกกันได้นะ ยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกเพจค่ะ เจ้าของเพจไม่หยิ่งนะ คอมเมนต์กันได้ค่ะทุกคน คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เนาะ ดูคลิปแลกคลิปก็อะไรนะ ดูยอดวิวแลกยอดวิวกันได้ค่ะทุกคน เพราะว่าส่วนมากที่ได้ยอดวิวก็มาจากการที่เพื่อนๆ มาดูให้กัน แล้วเราก็ไปดูกลับให้เพื่อนนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่าอะไร ถ้าช่องเราช่องเล็ก เราก็ต้องอาศัยเพื่อนๆ ที่เป็นเพื่อนกัน ที่แบบว่าเปิดช่องเปิดเพจนี้เนาะทุกคน ดูให้กันแลกยอดวิวกัน ถ้าเราหวังจากผู้ติดตามหรือว่า ก็คือต้องหวังหลายอย่างเนาะทุกคน อ๋อ คุณยายของฉัน เพราะคุณมาในฝันของฉันเมื่อคืนนี้ และคุณบอกว่าฉันเป็นยายของคุณ อันนี้ก็คือน่าจะแปลมาเนาะทุกคน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะทุกคนที่มาทักทาย มาคอมเมนต์ มาให้กำลังใจกันเนาะ สู้ๆ ไปด้วยกันค่ะทุกคน ในการทำช่องทำเพจเนาะ อาจจะต้องแบบว่า เราเพจเล็กช่องเล็กต้องยิ่งขยันให้มากค่ะทุกคน ขยันอดทนค่ะ เพราะว่าแล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างด้วยนะ ทำทุกอย่างเอง เช่นว่าการไปดูคลิปให้เพื่อน การไปแลกผู้ติดตาม แลกยอดวิวกับเพื่อนๆ เนาะ มันจะได้แบบว่ามีหลายทางนะทุกคน ถ้าเราอยากได้ยอดวิวจากผู้ที่แบบว่าไม่ได้ติดตามเรานั้นยากแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าช่องเราช่องเล็กนะทุกคน ก็คือเราลงคลิปทุกวันก็ช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องให้เพจของเราเนาะ การลงคลิปทุกวันไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว แล้วก็การแบบว่า เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ก็คือไปดูคลิปให้เพื่อน แลกคลิป แลกดูยอดวิวกัน ไปคอมเมนต์ ไปทักทายกัน อันนั้นก็ช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องให้เพจเราเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วถ้าช่องเราแบบว่ามีคนคอมเมนต์เยอะ มีคนดูคลิปเยอะเนาะทุกคน มันก็จะช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องของเราเหมือนกันค่ะ คุณยายนี่ผลไม้อะไรคะ อะไรนะ แมงโก้ แปลว่า <laughs> มะม่วงใช่ไหมทุกคน มะม่วงค่ะ แปลมั้ง ใช่มั้ง แมงโก้ เนี่ยทุกคน มะม่วงสุก อาจจะแปลมานะทุกคน Thank you very much เนาะทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันเนาะ Thank you เนี่ยทุกคน มะม่วงสุกค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ทักทายคอมเมนต์กันเนาะ ได้อะไรทานข้าวเที่ยงกันทุกคน ก็เป็นกำลังใจ คุณยายเป็นยังไงบ้าง อ๋อ สบายดีจ้า ฉันสบายดี ขอบคุณมากๆ เลยที่ทักทายแล้วก็คอมเมนต์เนาะทุกคน เนี่ย น่ากินมากค่ะทุกคน แมงโก้ มะม่วงสุกค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย